อืม อันนี้คือ veggie veggie momos นะคะ veggie momos เนี่ยข้างในอ่ะก็ก็คล้ายเกี๊ยวบ้านเราเลยอ่ะ เหมือนขนมจีบเหมือนเกี๊ยวอ่ะ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ข้างในเป็นไส้ผัก แล้วก็อร่อยน้ำจิ้ม เผ็ดๆนิดนึง นี่เดี๋ยวเค้กจะเล่า คือตอนนี้เค้กอยู่ที่ อยู่ที่อินเดีย นะคะเว้ย เค้กอยู่ที่อินเดียนะคะแล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่ รู้สึก แปลกใจมาก ตั้งแต่มาถึงอ่ะ คือเค้กอะบินออกจาก กรุงเทพนะคะตอนกลางคืนใช่ไหมมาถึงที่เดลีประมาณ ตีสองตีสาม แล้วจากนั้นก็ต่อ flight มาที่ มาที่ลาดัก ลาดักก็คือจะอยู่บนๆหน่อยอยู่ทางภาคเหนือเลยอะไรเงี้ย ติดกับใกล้ๆทิเบตอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะเราก็จะได้เห็นวิวของ เทือกเขาภูเขาหิมาลัยด้วยนะคะซึ่ง มันดีมากแล้วอากาศก็หนาวที่เนี่ยอากาศหนาวนะคะตอนที่เค้กถึงเดลีอ่ะ เนี่ยเราต้องมีโพยเนาะเวลาเราเล่าอ่ะคือตอนที่เค้กถึงเดลีอ่ะ ฝนมันตกแล้วอากาศมันก็จะเย็นแต่มันก็จะอบอ้าวนิดนึงอะไรเงี้ย อืมแต่ตอนเนี้ยเค้กอยู่ลาดักใช่ไหมแล้วก็มาตามสถานที่ท่องเที่ยวของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มานั่งกินเพราะว่าขี้เกียจเดิน ก็เค้กเค้กมีเรื่องที่แบบอยากอยากแชร์นั่นก็คือ พอไปถึงที่สนามบินเดลีหรืออีเวนต์สนามบินที่ที่ลาดักอะ สิ่งที่แปลกใจก็คือ ไม่คือคือเราก็จะมีจินตนาการเนาะก่อนที่เราจะมาอินเดีย จินตนาการนั่นนี่เยอะแยะว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลย เรื่องแรกที่เค้กรู้สึกว่า มันทำให้เค้กแปลกใจนั่นก็คือเรื่องของความสะอาด เข้าเข้ามาถึงที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างสะอาด ห้องน้ำสะอาด ที่สำคัญคือมีบีเด้เว้ยบีเด้คือที่ฉีดก้นอะ ทุกทุกอย่างสะอาดเอาจริงๆสะอาดกว่าสนามบินบ้านเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืม แล้วก็เรื่องต่อมาที่เค้กแบบเห็นแล้วเค้กก็หืม นั่นคือช่วงที่เค้กต่อเครื่องอะเราต้องมีแบบเอากระเป๋าออกมาแล้วเอากระเป๋าไปโหลดอีกรอบนึงแบบเพราะว่าเราเปลี่ยน เปลี่ยนจาก international flight เนี่ยไปใช้บริการของสายการบินในประเทศนะคะก็ต้องหลบไปโหลดกระเป๋าใหม่ สิ่งที่พนักงานทำคือ เอากระเป๋าเราอะคือเรามากันหลายคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอากระเป๋าเราอะ มาชั่งน้ำหนักรวมกันเว้ยนี่ก็แบบอ้าว ไม่ไม่แยกชั่งทีละคนเหรอไม่เว้ยคือเอาเอามาชั่งรวมกัน <laughs> ถ้าน้ำหนักไม่เกินภายในจำนวนคนที่จองมาก็เออเอารวมๆไปด้วยกันไม่เสียตังค์เพิ่ม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เรื่องของ อันนี้หลายๆคนก็เหมือนเราก็จะเคยได้ยินเคยอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องของกลิ่น มันไม่ได้มี มันไม่ได้มีกลิ่นที่ ที่เป็นกลิ่นอะอย่างที่เราจินตนาการไว้อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินร้านอาหาร เครื่องบิน ตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างปกติเลย ไม่ ไม่ได้มีกลิ่นแบบ แบบคิดออกปะ เวลาเราจินตนาการ เวลาเรานึกถึงอะ อืม นึก นึกถึงอินเดียอะไรเงี้ย ดังนั้นน่ะ เครู้สึกว่า เออ มันได้ลบภาพอะไรหลายๆอย่างใน ในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรเงี้ย ลบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึง ตอนที่เวลาเราเข้า เข้าสนามบินน่ะ แล้วเราต้อง ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไฟล์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็จะตรวจ ตรวจร่างกายเราอย่างเงี้ย ที่มันจะมีเครื่องสแกนนะคะ ตรวจกระเป๋า ตรวจ อ่า โน้ตบุ๊ก ตรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าไป สิ่งที่เค้กรู้สึกแปลกใจนั่นก็คือ เขา เขาตรวจสายไฟ สายไฟ สายไฟที่เราใช้อะ สายชาร์จ ทุกอย่างอะ มีอะไรขนทุกสายอะออกมาให้หมด เค้กก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง น้องหมาอยู่ข้างๆอะ ดูซิดูหน้านาง ทำไม เนี่ย รอกินอยู่ แบ่งนางกินอะ ก็คือเคไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง ถึงต้องตรวจสายไฟอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ มันอาจจะมี มีกฎ มีอะไร หรือมันสามารถเป็นอันตรายได้มั้ง เคก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาให้เอาสาย สายชาร์จอะ ทุก ทุกอย่างออกมากอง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 ให้ ให้เห็นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้ อันนี้คือเท่าที่บอกเท่าที่เล่าได้ตอนนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นความประทับใจ เวลาที่เราไปอ่านอ่านไปรับรู้ไปดูวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมา เรามักจะได้ยินเรื่องเล่าอะไรต่างๆที่มัน อิหยังวะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่พอเราได้มาเองอะ เรา เรา เราก็นึกถึงคำพูดประโยคนั้นน่ะที่บอกว่า ถ้ามาอินเดียไม่หลงรักอินเดียไปเลย ชอบมากๆไปเลย ก็จะไม่ชอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดอะไรเงี้ย แต่ว่าดังนั้นอะ คือเค้กมารอบนั้นเค้กรู้สึกว่า เฮ้ย เรา เรา เราคงจะไปในสายที่หลงรักอินเดีย ชอบอินเดียอะไรอย่างเงี้ย อืม เค้ก เค้กมองว่าเค้กน่าจะ น่าจะชอบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อีกหลายๆวันนับจากนี้ นับจากวันนี้ที่เที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราจะเที่ยวที่ลาดักแล้วเราก็จะไปต่อที่เดลี แล้วก็ปิดท้ายที่ทัชมาฮาลก่อนที่จะกลับไทย ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอกินก่อน อืม ดีมาก พอแล้ว นี่ก็จะกินอยู่ว่าเลย